สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงาน แต่ก็ยังมีคนที่ยังทำงานถึงวันเสาร์ และบางทีบางคนก็ไม่มีวันหยุดเลย เหนื่อยไหมคะชีวิตนี้ เหนื่อยได้แต่อย่าท้ออย่าหมดหวัง จงมีพลังและสู้ต่อไป ความดีที่เราสร้างไว้ไม่ไปไหนหรอก ผลของความดีนั้นมีแน่นอน การทำความดี การทำความดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี พระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่เก้า คำสอนของพ่อ โชคดีมีความสุขสุขภาพดีมั่งมีตลอดไปนะคะทุกท่าน กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ